สวัสดีค่ะ สวัสดีกันเย็นวันศุกร์นะคะ วันนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่ที่ที่ดินหนึ่งร้อยตารางวานะคะ ซึ่ง เราเคลมเอาไว้ว่ามันเห็นเป็นสนามวิวสนามบินอู่ตะเภานะคะ ซึ่งวันนี้เราก็เลยพามาดูค่ะว่าวิวสนามบินอู่ตะเภาอะค่ะ มันเป็นอย่างไร แล้วก็มันอยู่ในบริเวณไหนของพลาบ้านฉางนะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะ ขนาดเนื้อที่ร้อยตารางวาพอดีเลยค่ะ มีข้อดีอยู่ตรงที่ ได้ถนนสองฝั่งเลยนะคะ เป็นถนนด้านหน้าโครงการ ซึ่งเป็นถนนของเทศบาลนะคะ กว้างอยู่ที่แปดเมตร น้ำประปาไฟฟ้าก็อยู่ที่หน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อีกถนนเส้นหนึ่งเนี่ยเป็นถนนภายในโครงการค่ะ เพราะว่าที่ดินร้อยตารางวาแปลงนี้ค่ะ จะเป็นแปลงหัวมุมที่จะเข้าในโครงการ ซึ่งปัจจุบันนะคะก็กำลังจะทำเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะคะ ก่อนหน้านี้เคยทำเป็นหมู่บ้านจัดสรรมาแล้วค่ะ แต่ว่าอาจจะติดปัญหานิดหน่อยค่ะ แต่ว่าตอนนี้กำลังจะรื้อโครงการแล้วก็ทำใหม่นะคะทำให้ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็น จะเป็นแปลงนี้เท่ากับว่าเป็นแปลงที่อยู่ต้นโครงการเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นทำเลที่ดีแล้วก็มีเพื่อนบ้านที่ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ดินแปลงนี้กันนะคะ ว่าวิวสนามบินเป็นอย่างไร แล้วก็เนื้อที่ร้อยตารางวาเนี่ยค่ะ มันมีรูปร่างเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ โอเค นี่แหละค่ะ ตรงนี้จะเป็น ถนนในโครงการนะคะ ซึ่งเป็นดินเนาะ ก็จะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่ที่ติดกับที่ดินแปลงนี้ ซึ่งที่ดินแปลงนี้ก็คือตรงนี้เลยนะคะ เริ่มจากด้านหลังบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้แล้วก็ยาวไปถึงถนนด้านหน้านะคะ ฝั่งด้านหน้าก็จะเป็นถนนนะคะ ตรงนี้ก็จะเท่ากับว่าเป็น เป็นแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ซึ่งจะมีด้านที่ติดถนนตรงนี้ในโครงการนะคะจะกว้างแนวแนวแปลงก็จะอยู่ประมาณตรงท่อระบายน้ำตรงนี้นะคะ ซึ่งท่อระบายน้ำตรงนี้ก็จะเป็นของโครงการนะคะ เนี่ยค่ะ จะอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ยาวมาเรื่อยๆนะคะ ของที่ดินแปลงนี้จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ยาวมาแบบนี้ ซึ่งตรงนี้ค่ะ เท่ากับไม่ต้องถมเลยนะคะ เพราะว่าเป็นที่ที่แบบเสมอถนนแล้วนะคะ ถือว่ามองมุมนี้สูงกว่าถนนด้วยซ้ำและที่สำคัญนะคะ ที่ดินแปลงนี้คือ มีท่อระบายน้ำอยู่ด้านหน้าเอออยู่ด้านข้างแปลงนะคะ เรียบร้อยเนาะก็ถือว่าสะดวกเพราะว่าท่อระบายน้ำตรงนี้เป็นเป็นของโครงการ ซึ่งโครงการเขาทำไว้อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะ แล้วก็ถนนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้ นี่เลย นี่คือถนนด้านหน้าแปลงนะคะ ถ้าเราตรงไปฝั่งนี้ก็จะไปชนกับพื้นที่ของสนามบินอู่ตะเภาเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้คือด้านหน้าปากซอยที่เราเข้ามานะคะ ก็คือเราจะเลี้ยวตรง ซอยสิริสุขรีสอร์ทนะคะที่เป็นซอยถ้าเรามาจากถนนสุขุมวิทนะคะเลียบถนนสายกมสิบหกมาสายกมสิบหกก็คือสายที่สามารถ ลงไปหาดพลาได้โดยตรงอะค่ะตรงเข้ามาขวามือจะเป็นพื้นที่สนามกอล์ฟอ่าพื้นที่สนามบินนะคะแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆซอยสิริสุขรีสอร์ทนะคะจะอยู่ซอยขวามือก่อนจะถึงหาดพลานะคะ นะเราก็เลี้ยวเข้ามาในซอยเลยค่ะแปลงนี้อยู่ขวามือ สังเกตง่ายๆเลยค่ะเข้ามาในซอยนี้จะสังเกตโครงการตรงนี้นะคะแล้วก็แปลงของเรานี่คืออยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงกลางระหว่างโครงการที่ ซ้ายกับขวานะคะก็คือเป็นแปลงนี้เป็นแปลงหัวมุม ได้ถนนตรงนี้นะคะเป็นถนนในโครงการแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือเป็นถนน ถนนเมนหลักในซอยจะเป็นเส้นนี้นะคะแล้วก็หน้ากว้างเนี่ยค่ะ หน้ากว้างของแปลงก็จะประมาณเนี้ยที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ยาวมา จนกระทั่งถึงสองช่วงบ้านข้างหลังอะค่ะเออช่วงเดียวค่ะบ้านข้างหลัง จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ก็คือ นี่ก็คือแปลงร้อยตารางวาสังเกตง่ายๆจะมีเสาตรงนี้อยู่เนาะนี่คือเป็นแนวแปลงไปจนถึงตรงด้านขวานะคะซึ่งแปลงนี้ค่ะร้อยตารางวาเนี่ยจะมีข้อดีอยู่ตรงที่เป็นอย่างที่บอกอะค่ะได้ถนนสองฝั่ง คือถนนตรงนี้ที่เรายืนอยู่อะค่ะแล้วก็ ถนน ในในโครงการนะคะคราวนี้วิวสนามบินคือตรงไหนทุกคนอาจจะสงสัยนะคะอันนี้คือเราหันหน้าเข้าหาแปลงใช่ไหมคะด้านที่เราหันหน้าไปเนี่ยเป็นด้านทิศตะวันออกส่วนฝั่งตรงข้ามคือด้านทิศตะวันตกคือฝั่งนี้ ทุกคนเห็นตรงอาคารด้านบนไหมคะด้านหน้าไหมคะนั่นแหละค่ะคือพื้นที่สนามบินแล้วนะคะ ถัดจากแปลงนี้จริงๆแปลงนี้เราก็ขายอยู่นะคะนี่คือพื้นที่แปลงสี่ไร่ที่เราโพสต์อยู่ในเพจเหมือนกันนะคะ แปลงนี้สี่ไร่จะพื้นที่ดูว่าด้านหลังก็คือจะติดสนามบินเลยมีรั้วติดขอบสนามบินนะคะส่วน ส่วนแปลงร้อยตารางวาก็คือแปลงนี้ ทำบ้านขึ้นมาเห็นไหมคะก็จะได้วิวสนามบินด้านในเลยซึ่งพื้นที่ด้านในที่เห็นเป็นแท้งนั่นเป็นแท้งน้ำนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่สร้างสำหรับเป็นที่พักอาศัยของพนักงานในสนามบินเนาะแต่ว่าในอนาคตอันใกล้อะค่ะก็อาจจะมีอาคารสันทนาการต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะเลยนะคะ มันจะย้อนแสงหน่อยนึงอาจจะมองไม่ชัดนะคะแต่ว่าให้เราทราบไว้เลยค่ะว่าเดี๋ยวรอให้เห็นเป็นมุมข้างนะคะว่า นี่คือหน้าแปลงของเราเนาะจะเป็นตรงนี้นะคะหน้าแปลงคือตรงนี้หันหน้าไปด้านทิศ หันหน้าไปด้านทิศตะวันตะวันตกนะปัจจุบันคือทิศตะวันตกฝั่งนี้ค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะฝั่งที่เห็นเป็นต้นตาลตรงนั้นนะคะคือพื้นที่สนามบินแล้วเราทำตึกขึ้นมาสองชั้นหรือชั้นเดียวอะค่ะเราก็จะมองเห็นอาคารภายในสนามบินไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เนาะก็จะมีถนนเส้นนี้ค่ะอนาคตถนนเส้นนี้ค่ะจะมุ่งตรงไปชนพื้นที่สนามบินแล้วก็จะเปิดให้ให้ให้เชื่อสามารถเชื่อมต่อได้แต่ปัจจุบันนะคะไม่ไม่ได้เปิดให้สามารถเชื่อมได้นะคะเพราะว่าพื้นที่ด้านในสนามบินยังไม่เรียบร้อยเนาะตอนนี้ก็คือยังปิดไว้อยู่ค่ะแต่ว่าถนนเส้นนี้เขาก็เริ่มทำรองรับไว้แล้วอะค่ะตรงนี้ก็จะมีโครงการทำทางระบายน้ำนะคะ ไฟถนนก็มีไปถึงสุดซอยแล้วนะคะเนาะก็เท่ากับว่าแปลงนี้ค่ะร้อยตารางวา คือแปลงนี้นะคะอยู่หน้าโครงการที่กำลังจะ รีโนเวทใหม่นะคะแปลงนี้ ไม่แน่ใจ ว่ามองเห็นหรือเปล่านะคะเนี่ยค่ะแปลงนี้จะมีด้านด้านหน้าคือตรงนี้นะคะติดถนนเส้นหลักเนาะแล้วก็ถนนอีกเส้นหนึ่งก็คือเป็นถนนในโครงการตรงนี้นะคะรูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะถ้าใครนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวไล่ดูในโพสต์ที่เราโพสต์ในเพจ ในวันสองวันที่แล้วอะค่ะก็จะมีเดี๋ยวยังไงใส่ในคอมเมนต์ให้อีกทีนะคะ แปลงนี้ร้อยตารางวานะคะแล้วก็เนี่ยค่ะ ทำอาคารขึ้นมาปุ๊บก็จะสามารถมองเห็นพื้นที่สนามบินคือด้านในเลยนะคะ จะเป็นตรงนี้นะคะปัจจุบันนะคะกำลังจะสร้างหลายอย่างเลยนะคะในสนามบินถ้าเรามองจากภาพมุมสูงนะคะมีอาคาร มีแท้งน้ำมีหอคอยอะไรต่างๆเยอะเลยค่ะแต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่พื้นที่ที่เป็นรันเวย์นะคะจะเป็นพื้นที่ที่เป็นสันทนาการซะมากกว่าเนาะที่จะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะตามแผนของสนามบินนะคะ และอีกแปลงหนึ่งก็คือแปลงนี้สี่ไร่ ด้านท้ายของแปลงก็คือติดรั้วสนามบินเลยนะคะก็ก็ได้วิวสนามบินด้วยเช่นเดียวกันค่ะในบริเวณนี้จริงๆเรามีอยู่สี่แปลงนะคะราคาจะต่างกันต่างกันตรงที่ขนาดด้วยแล้วก็ต่างกันตรงที่รูปแปลงด้วยนะคะอย่างแปลงนี้ไร่ละสามล้านห้านะคะสี่ไร่ก็คือเหมายกแปลงไปเลยนะคะ ส่วนแปลงนี้หนึ่งร้อยตารางวาขายอยู่ที่ล้านห้านะคะแต่ว่าในล้านห้าเนี่ยก็จะได้เนื้อที่ร้อยตารางวานะคะเพราะว่าเนื้อที่ที่เล็กกว่าเนาะจะเทียบกับแปลงที่ใหญ่ก็อาจจะลำบากหน่อยแต่ว่าอันนี้คือร้อยซื้อไปก็สามารถทำบ้านได้เลยนะคะนี่นะคะส่วนอีกแปลงหนึ่งอยู่ถัดจากแปลงนี้ไปค่ะก็สี่ไร่เช่นเดียวกันค่ะก็จะหันหน้าแปลงไปด้านทิศตะวันตกนะคะแต่ว่าพื้นที่จะอยู่ฝั่งขวา แล้วก็ แล้วก็มีพื้นที่ที่สูงกว่าถนนเนาะทำให้ราคาตรงนั้นก็จะเป็นไร่ละห้าล้าน ตรงนี้ราคาก็ค่อนข้างจะจะไม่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 เท่ากันนะคะเพราะว่าหนึ่งด้วยขนาดแปลงสองด้วยทิศของแปลงด้วยนะคะก็เลยทำให้ราคาไม่เท่ากันเนาะแต่ว่าอันเนี้ยร้อยตารางวาสามารถจับต้องได้ค่ะตารางตกตารางวาละหมื่นห้านี่คือ นี่คือแปลงร้อยตารางวาจะเป็นตรงนี้นะคะ สังเกตง่ายๆก็คืออยู่ตรง ตรงตรงนี้เลยค่ะตรงโครงการที่ขึ้นโครงสร้างไว้นี้เลยนะคะ ส่วนแปลงสี่ไร่ก็จะเป็นแปลงตรงข้าม มันจะย้อนต้องขออภัยนะคะ มันย้อนแสงหน่อยหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นระยะระยะแปลงก็คือระยะที่ไถไว้แล้วเนี่ยแหละค่ะ ก่อนหน้านี้เขาปลูกมันสำปะหลังเนาะแล้วก็ปล่อยเป็นรกร้างไว้ระดับระดับหนึ่งแล้วก็มาไถหญ้าออกแล้วนะคะ ระยะแปลงก็จากเสาไฟฟ้าต้นด้านหน้านะคะ ยาวมาเลยค่ะ ยาวมาถึง เสาไฟฟ้าอีกต้นต้นที่สองตรงนี้นะคะ นี่ก็คือเป็นของแปลงสี่ไร่นะคะ ก็จะตกไร่ละสามล้านห้านะคะ แปลงนี้เหมายกสี่ไร่เช่นเดียวกันค่ะ พื้นที่ด้านหลังคือรั้วเนี่ยติดสนามบินเลยนะคะ สนามบินอู่ตะเภา จะเป็นแบบนี้แล้วก็ถนนหน้าแปลงก็จะเป็นคอนกรีตแบบนี้ค่ะ นี่ ลองให้ดูแบบนี้นะคะทั้งสองแปลงอะเห็นวิวสนามบินทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งอนาคตก็จะมีอาคารต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะนะคะ อันนี้คือหน้าแปลงร้อยตารางวาจะเป็นแบบนี้ ตรงหน้าแปลงร้อยตารางวาสามารถหัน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 หน้าแปลงหันหน้าโครงสร้างของบ้านนะคะ ได้สองทิศเนาะเพราะว่าหนึ่งคือได้ถนนฝั่งนี้ แล้วก็สองก็คือได้ถนนฝั่งนี้อีกเส้นหนึ่งค่ะ จะเป็นตรงนี้อีกอันหนึ่งนะคะ ก็ทำให้แบบสะดวก ถ้าเราหันหน้าไปด้านขวาตรงนี้นะคะ หันหน้าไปด้านขวาคือฝั่งนี้ค่ะ ก็จะเป็นทะเลหาดพลา ตรงนี้ ออกไปหาดพลาแค่ประมาณห้านาทีเองค่ะ ก็ถึงหาดพลาแล้วนะคะ ก็ถือว่าสะดวกแล้วก็บรรยากาศดี เห็นไหมคะเรายืนอยู่ตรงนี้ในช่วงเย็นนะคะ แทบจะไม่มีเสียงรถเลยใช่ไหมคะแล้วไม่มีเสียงเครื่องบินด้วยนะคะ เพราะว่าโซนนี้จริงๆมันติดสนามบินแต่มันไม่ได้ติดรันเวย์นะคะ มันก็อาจจะมีเสียงเครื่องบินบ้างแต่ไม่ได้เยอะนะคะ จะประมาณนี้ นี่คือบรรยากาศรอบๆ แล้วก็พื้นที่รอบๆ ตรงนี้ก็อย่างที่บอกแล้วค่ะ ข้อดีของเขาก็จะมีท่อระบายน้ำอยู่รอบนี้แล้วนะคะ ของแปลงหนึ่งร้อยตารางวาเนาะ จะมีท่อระบายน้ำอยู่ด้านข้างแล้ว จะเป็นท่อระบายน้ำของโครงการ นะคะ แล้วก็ถนนสาธารณะเราก็สามารถใช้ของ ด้านหน้าที่เป็นของเทศบาลได้แล้วนะคะ ส่วนแปลงสี่ไร่อะค่ะ ประปาก็มีดึงมาไว้แล้วนะคะ มีมิเตอร์ประปาแล้ว ไฟฟ้าก็อยู่หน้าแปลงนะคะ ถ้าเป็นแปลงสี่ไร่เนาะ สามารถซื้อเก็บไว้ได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วค่ะว่าตรงนี้ แปลงสี่ไร่แปลงนี้ราคาสามล้านห้า แล้วก็มีอีกสี่ไร่อีกแปลงหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเฉียงเฉียงไปอีกนิดหน่อย อันนั้นคือห้าล้านนะคะ คือที่ต่างกันคือเจ้าของต่างกันความเร่งด่วนของการใช้เงินต่างกันด้วยค่ะทำให้ราคามันต่างกันเนาะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการขายที่ดิน ซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปกำหนดราคา หรือว่าไม่บังคับเจ้าของให้ขายเท่ากันไม่ได้นะคะ แต่ว่าแปลงนี้ค่ะ เจ้าของใจดีก็ขายที่สามล้านห้านะคะ แต่ว่าแปลงนี้ก็อาจจะมีข้อด้อยหน่อยนึงนิดเดียวค่ะ ก็ด้านหลังจะเป็นพื้นที่ slope ลง ทำให้ถ้าเกิดจะทำสิ่งปลูกสร้างก็อาจจะต้องถมนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ไม่มาก เพราะว่าตรงนี้มันเท่าระดับถนนไปแล้วนะคะ เนาะอันนี้ก็เนี่ยค่ะ เป็นหน้าแปลงสี่ไร่ก็จะเป็นตรงนี้ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น ร้อยตารางวา อย่างที่เห็น ตรงนี้ก็หันหน้าไปด้านสนามบินก็คือได้ด้านได้ด้านทิศตะวันตกนะคะ นี่เลยค่ะ ให้เห็น แดดเต็มๆเลยค่ะ <laughs> ถ้าจะหันหน้าไปด้านทิศตะวันออกก็ ก็อาจจะลำบาก เพราะว่าก็จะไปชนบ้านหลังนู้นนะคะ หรือไม่ก็อาจจะหันหน้าไปด้านทิศทิศใต้ฝั่งนี้นะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ ลองดูนะคะว่าลูกค้าชอบแปลงไหน ก็เข้ามาดูได้ คืออยู่แปลงนี้อยู่ซอยสิริสุขรีสอร์ทนะคะ สิริสุขรีสอร์ทก็จะอยู่ซอยก่อนจะถึงหาดหาดหาดพลาค่ะ ถ้ามาจากถนนสุขุมวิทแล้วเลี้ยวตรงทางเข้าถนนกมสิบหกนะคะ ขับตรงมาเกือบจะถึงทะเลค่ะ ซอยอยู่ขวามือ มีป้ายสิริสุขรีสอร์ทอยู่ขวามือค่ะ เลี้ยวเข้ามาได้เลยนะคะ นี่บรรยากาศนะคะ แล้วก็เดี๋ยว จากตรงนี้จากแปลงนี้นะคะ หันหน้าออกไปก็นี่เลย วิวสนามบินจะเป็นตรงนี้ค่ะ ไฟพระอาทิตย์ส่องสว่างแบบนี้เลยค่ะ นี่คือด้านทิศที่เป็นของสนามบินเนาะที่เห็นเป็นแท้งน้ำใหญ่ๆสามแท้งสี่แท้งนะคะ แล้วก็เป็น หลังคาบ้านตรงนั้นนะคะ ก็คือเป็นพื้นที่ในสนามบินแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ เนาะอันนี้ก็คือแปลงร้อยตารางวา เดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาภาพมุมสูงของแปลงนี้ให้เห็นอีกทีนึงนะคะ เพื่อให้เห็นภาพได้ชัดมากขึ้นเนาะ อย่างวันนี้อาจจะตะกุกตะกักตรงที่ ด้านสนามบินมันเป็นทิศย้อนแสงนะคะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะพามาดูตอนกลางวันหรือไม่ก็ตอนเช้านะคะ จะได้เห็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ก็มาดูบรรยากาศตอนเย็นก่อนจะได้รู้ว่าหน้าแปลงฝั่งนี้หันหน้าไปด้านทิศตะวันตกนะคะ เผื่อจะได้แบบออกแบบสิ่งปลูกสร้างได้ง่าย หรือว่าจะวางแผนในการปลูกต้นไม้เพื่อบังแดดก็ว่ากันไปนะคะ อันนี้นี่ค่ะ ด้านสนามบินก็จะเป็นฝั่งนี้ โอเค นี่นะคะ ก็เป็นพื้นที่ร้อยตารางวานะคะ จริงๆในร้อยตารางวาตรงนี้สามารถดูสี่ไร่ได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ตรงข้ามกันเนาะก็หวังว่าวันนี้ที่เราพามาดูค่ะ ทุกท่านจะมองภาพของที่ดินที่ติด วิวสนามบินได้ได้ชัดมากขึ้นนะคะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ฝากติดตามเพจนะคะ เราก็จะเอารูปภาพมุมสูง แล้วก็จะพามารีวิวแปลงแถวนี้อยู่บ่อยๆนะคะ เพื่อให้แบบให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ว่าปัจจุบันนะคะ พื้นที่ในสนามบินนะคะเขาก็ ภายในเขาก็เร่งปรับปรุงนะคะ สร้างนู่นสร้างนี่เยอะแยะเลยค่ะ ส่วนบริเวณรอบนอกอ่ะก็มีการเปลี่ยนมือมีการจับจอง เพื่อจะทำธุรกิจหรือเพื่อจะทำเป็นที่พักอาศัยไปรองรับการเจริญเติบโตของพื้นที่บริเวณนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ท่านไหนที่สนใจที่ดินแถวบ้านฉาง ไม่ว่าจะเป็นแปลงเล็กหรือแปลงใหญ่ค่ะ ก็ติดต่อเรามาได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ